สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำแอปพลิเคชันที่น่าสนใจนะครับ โดยแอปพลิเคชันที่สำหรับที่ผมสนใจนะครับ ก็คือแอปที่มีชื่อว่าแอปSASOM นะครับ เป็นแอปสำหรับการซื้อของหรือขายของที่เป็นของแบรนด์เนมนะครับ มือสองนะครับ หรืออาจจะมีมือหนึ่งก็ได้นะครับ โดย ตัวแอปนะครับจะเปิดให้เรา เลือกซื้อสินค้าแบรนด์เนมตามประเภทสินค้านะครับ จะมี streetwear นะครับ luxury นะครับ ของสะสม K-Style นะครับผม แล้วก็เป็น อย่างอื่นอีกมากมายนะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของการขายนะครับ ที่สามารถเปลี่ยนของตามชื่อแอปนะครับ ชื่อSASOM เปลี่ยนของสะสมของเรานะครับ ให้เป็นเงินได้นะครับ ก็คือการฝากขายกับทางแอปนะครับ โดยทางแอปเขาจะมี ผู้เชี่ยวชาญนะครับ มาตรวจสอบว่าของที่เราส่งไปแท้หรือเปล่านะครับ เพื่อเป็นการ เพิ่มความสบายใจให้กับลูกค้าที่จะซื้อของเราต่อไปนะครับ โดยนะครับ ผมจะลองยกตัวอย่างครับ สมมุติไปซื้อของ streetwear ครับ ก็จะมีบอกว่า ณตอนนั้นนะครับ มีสินค้าชนิดไหนนะครับ ที่ได้รับความนิยมสูงสุดอย่างนี้นะครับก็จะเป็น best seller เขาก็จะบอกว่า อันไหนมีความนิยมมากที่สุดนะครับ ตามนี้เลยนะครับ สมมุติผมจะซื้อรองเท้า New Balance นะครับ ก็สามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะซื้อหรือขายนะครับ แล้วก็จะมีราคาบอกว่าราคาเริ่มต้นประมาณนี้เท่าไหร่ แล้วราคาตั้งรับ ซื้อสูงสุดที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ขายออกไปล่าสุดราคาประมาณเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีไซส์บอกนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็มี รูปภาพประกอบว่า สามารถใส่แล้วแต่งตัวไปเป็นสไตล์ไหนได้นะครับ ก็จะมีกราฟให้ดูด้วยครับ สมมุติถ้าเรากดซื้อไปนะครับ ก็จะ ต้องดูตามไซส์นะครับ ว่าเราใส่ไซส์ไหน ราคาก็จะต่างกันของแต่ละไซส์นะครับ จะมีอยู่2อย่างนะครับ เป็นซื้อที่มีคนวางขายตามไซส์ไว้อยู่แล้ว หรือตั้งรับซื้อนะครับ ตั้งรับซื้อก็คือ เราต้องการไซส์ไหน แล้วต้องการราคาประมาณเท่าไหร่นะครับ ก็ให้กรอกไป ก็อาจจะมี ผู้ขายนะครับ ติดต่อเรามาอีกทีหนึ่งนะครับ ราคาก็จะประมาณนี้ครับ ส่วนของการขายนะครับ การขายก็จะมีบอกราคาว่าตั้งขายอยู่ประมาณที่เท่าไหร่นะครับ ตามตารางตามรูปนี้เลยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีประมาณนี้นะครับ จะมีของตามประเภทของมันนะครับ ก็จะบอกไว้ อย่างนอกจากเสื้อผ้าก็ยังมีนะครับ เป็นของสะสมพวกอาร์ตทอยนะครับ พวกพวงกุญแจ ที่นอกเหนือจากเสื้อผ้ากางเกงนะครับ ก็จะมีพวกกระเป๋ารองเท้าก็มีนะครับ ก็จะอยู่ในแอปนี้แอปเดียวเลยครับ ส่วนใหญ่แอปนี้ จะเป็นของแท้นะครับ ก็สามารถค้นหาเพิ่มเติมได้นะครับ กระเป๋าเสื้อผ้านี่ครับ ตามประเภทได้เลยนะครับ และถ้าเราสนใจสินค้าไหนแต่เรายังไม่ได้ซื้อเราก็สามารถกด ที่รูปหัวใจตรงนี้นะครับ กดไว้ได้นะครับ ก็คือจะเป็นการ mark ว่าเราสนใจแล้วพอเราจะกลับมาซื้อใหม่แล้วก็เรามาดูตรงสินค้าที่สนใจนี้ได้นะครับ โดยไม่ต้องไปเลือกดู จากที่อื่นนะครับ แล้วพอเราสั่งซื้อไปแล้วนะครับ ทางแอปก็จะเหมือนแอป Shopee หรือแอป ซื้อของออนไลน์นะครับ ก็จะคือมี การจัดส่งให้ดูนะครับว่า สินค้าที่เราสั่งไปมันจัดส่งถึงไหนแล้วนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับผมสำหรับแอปSASOMนะครับคร่าวๆ จะมีประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ